Happy Anniversary โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ ครบรอบ 13 ปี ขอให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์อยู่เคียงคู่กับคนไทยไปนานๆ ดูแลรักษาคนไข้และเป็นที่พักพิงใจของคนไข้ทุกๆคนนะคะ
ต่อจากนี้ไปก็ขอให้มั่นคงยั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ส่วนใครที่ตอนนี้กำลังพักรักษาตัวหรือว่าป่วยอยู่ ก็ขอให้หายไวๆ หายวันหายคืน สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ผมขอเป็นหนึ่งในกำลังใจเล็กๆนะครับ ส่งต่อไปยังคุณหมอ คุณพยาบาล เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้เป็นที่พึ่งด้านสาธารณสุขอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานๆเลยครับ
ขอให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ดูแลคนไทยไปอีกนานๆนะครับ